เราตัดสินใจทำที่เขาทำเขาบอกเขาทำกัน4 ไร่ 5 ไร่เขาก็ได้แสนกว่า เราก็อยากลองมั่ง เราอยากลองว่ามันจริงไหม
อืม
แล้วพอดีช่วงจังหวะว่าน้ำเรามันน้อยเราก็เลยอ่ะลองทำ พอเห็นลูกแล้วมันก็น่าจะจริงเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละ
อืม
ว่าคือโอเคถ้ามันไม่เป็นอะไรเราทำดูแลดีๆมันก็จะได้ 4-5 ไร่ในกระแสนอัพแหละ
ลงทุนเยอะไหม
ลงทุนก็ ประมาณตอนนี้หมดไปประมาณ 20,000
อืม แล้วฉีดยาแล้วครับฉีดยามากไหม
ฉีดยาหมดไป2 ขวดเพราะส่วนมากใช้น้ำหมักกับ จุลินทรีย์
อ๋อ
ฮอร์โมนทำขึ้นมาเอง
คาดว่าจะได้เยอะไหมครับเนี่ย
คาดว่าก็ นั่นแหละไร่ละ 20,000 ก็ไม่น่าจะขาดนะ
อ่าครับ
วันศุกร์นี้ก็จะเริ่มตัดละมีดแรกเดี๋ยวจะส่งข่าวว่าได้มากน้อยแค่ไหน
ต้องจับลูกขึ้นหน่อยครับ
จับลูกจับลูก
เนี่ย
ประโยชน์แล้วครับประโยชน์แตงกับข้าวแตกต่างกันไหมครับ
ประโยชน์แตงกับข้าวหมายถึง
ความแตกต่างลงทุนแล้วก็
ลงทุนข้าวลงทุนมาก
น้ำ
แตงลงทุนน้อยกว่า
น้ำแล้วครับน้ำอ่ะ
น้ำก็
น้อย
ข้าวลงทุนใช้น้ำเยอะ แตงลงทุนใช้น้ำน้อย น้ำมันก็เซฟน้อยลงไปด้วยเพราะเรามีสระเป็นของตัวเองเก็บกักน้ำใช้น้ำของตัวเอง ใช้น้ำของตัวเองทำ ถ้าอย่างทำข้าวเราต้องรอน้ำคลองมาหรือไม่ก็ต้องเจาะบ่อแต่อย่างนี้เรามีสระลูกนึงเราก็สามารถทำได้ เพราะแตงมันให้น้ำ วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงมันก็พอแล้วไง
2 เดือน
2 เดือนแล้วก็เริ่มจะได้รับทรัพย์แล้ว